ต้นนี้นะคะก็จะเป็นบอนสีเทพจุตินะคะ เป็นลูกไม้เทพจุติกับมนต์สวรรค์นะคะ นี่ใบใหม่กลางออกมาสวยงามมากนะคะ สีสดมากนะคะนี่ อันนี้ก็ยังไม่กลางอันนี้ก็ยังไม่กลางนะคะนี่กำลังจะกลาง ตอนนี้มีอยู่สามหน่อนะคะ มีอยู่สามหน่อแต่ว่า มีคนจองแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแยกต้นต้นนี้กันนะคะ ก็เลยมาถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ก็จะมีอยู่สามหน่อสามหน่อนี้มีคนจองหมดแล้วนะคะ นี่สามหน่อมีคนจองแล้ว เอาไว้หน่อหนึ่งนะคะ อีกสองหน่อก็ มีคนจองแล้วนะคะ แล้วก็จะเอามาทำจำนวนกันวันนี้นะคะ ก็เลยถ่ายเก็บไว้ นี่ เลยถ่ายเก็บไว้ก่อนนะคะ นี่สวยงามมากเลย นี่เมื่อวานพี่มาเข้ามาดู ชอบมากตัวนี้ก็เลยต้องแยกนะคะ แยกให้พี่เขา นะคะ นี่ ดูสามหน่อ แข็งแรงนะคะ แข็งแรงมากเลย ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำก็แข็งแรงนะคะ นี่วันนี้เราจะมาแยกกัน